กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะก็อยู่กับผมนะ Sea Ship Set Out นะฮะก็คือ One Piece นั่นเองนะครับอันนี้เป็นแนว AFK ภาพสวยมากนะฮะ ก็เป็นใครเป็นสาวก One Piece นะมาอีกแล้วท่าน แต่เวอร์ชันนี้ก็นี่ฮะ ภาพสวยนะ แล้วก็ มาถึงมันก็แจกตัวละครนะ อย่างเช่นไอตัวหัวกวางนะแล้วก็ ลูฟี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งจำชื่อไม่ได้นะฮะก็เล่นตามที่ quest เขาบอกเลยนะนี่ มาถึงก็ เล่นตาม quest ตรงนี้นะขวามือที่เขาแนะนำนะฮะจะดีที่สุดนะผมเนาะ อันนี้ก็เป็น crew นะฮะก็คือ อันนี้ใครแชร์อ๋อนี่ไง อูซบมาแล้วนะอูซบมาแล้วก็เปิดสดๆร้อนๆนะฮะโหลดที่ store ไทยนะฮะ ที่มันเขียนว่าทดสอบทดลองใช้ก่อนเปิดตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะมันเปิดจริงแล้วนะฮะ ก็โหลดที่ store ไทยได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งไปหาลิงก์โหลดมาให้ข้างล่างนะฮะถ้าหาเจอนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเกมด้วยก็แนะนำเกมใหม่เรื่อยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมเซิร์ฟนอกเซิร์ฟในนะฮะเกมน่าเล่นต่างๆนะก็ติดตามช่องผมได้นะก็ไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าเรื่องเกมนะฮะ แล้วก็ใครที่อยากรู้ว่าเอ้ยพี่เขาแนะนำเกมใหม่อะไรไปบ้างนะฮะก็ไปย้อนดูในช่องผมนะ อยู่ใน playlist นะฮะจะเขียนว่า playlist แนะนำเกมใหม่นะฮะก็จะทำให้เรานะฮะมีเกมเล่นผมก็ลงไว้เรื่อยๆครับอันไหนมีใหม่มาไม่ว่าจะเซิร์ฟนอกเซิร์ฟในผมลงได้เรื่อยๆลงตลอดเอาอย่างนั้นเถอะนะเอา คือพูดง่ายๆผมลงตลอดเวลานะฮะเวลามีเกมใหม่ไหนเข้ามาเนาะอันนี้ก็เป็นการอัพ auto เลยนะฮะนี่ ตัวยูซบก็นี่ฮะอัพไปก่อนแล้วก็ auto นะฮะรอน้ำยามันขึ้นนะเหมือน idle ทั่วไปเนาะ อันนี้ก็ message เข้ามาก็อันนี้ นี่สามารถ active skill ได้นะฮะ แล้วก็ใส่อาวุธได้ด้วยนะ ใส่อาวุธได้ด้วยนะ นี่เกียร์ใส่ไปนะป้าก็ให้ นะฮะตัวอื่นล่ะนี่ก็ใส่ไปป้าก็ให้ อันนี้ใส่แล้วไปลุยเลยครับผม ดู gameplay ว่าภาพมันสวยขนาดไหนเนาะ เป็นidle AFK นะฮะแต่ว่า ภาพจะดูดีมากนะฮะ ก็เล่นตาม quest ที่เขาแนะนำขวามือนะตรงนี้นะฮะเนี่ย อ่ะเราไปด่าน1-5นะครับผม ดูที่ว่ามันจะแจกอะไรบ้างนะฮะ อ่ะเอาอุซบเข้าไปอยู่ด้านหลังนะฮะ ลุยนะฮะ เห็นไหมภาพสวยเดี๋ยวมีท่าไม่ตายด้วยนะ ท่าไม่ตายสวยงามมากเลยนะครับผม นี่ฮะ เฉาะเข้าไปต้มก็ให้นะนี่โจมตีหมูอันนี้ก็โจมตีหมูนะฮะ หนังกระติกยิงนะฮะ อ่ะท่าไม่ตายมาแล้วผมนี่ปล่อยหมัดเลยครับป้าเขาให้นะฮะ หมัดยางยืดครับ อันเบลเลอร์เลยนะฮะนี่ฮะ ใครเป็นแฟนคลับวันพีซนะเก็บทุกเวอร์ชั่นไม่ควรพลาดเวอร์ชันนี้นะบอกได้แค่นี้นะฮะ ภาพน่ารักภาพสวยนะฮะดูดีมากนะฮะ อ่ะมาถึงที่1-5นะฮะ รับอันนี้ไปนะฮะ นี่รับคอเลตไปนะผม อันนี้ก็รับไปนะฮะ อ่ะอันนี้ก็ครบแล้วก็ ลุยได้เลยนะฮะ gameplay คร่าวๆจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ แจกตัวละคร4ตัวนี้นะครับผม ชอปเปอร์นะฮะ อุซบนะอีกตัวนี้จำชื่อไม่ได้ แต่มันโจมตีหมู่ค่อนข้างจะดีนะฮะ นี่ฮะเกรดไปนาเต็มแล้วครับใส่เลยครับผม นี่ฮะหมัดยางยืด ปั๊มเขาให้นะภาพสวยนะ ถึงจะเป็นแนวตั้งแต่ภาพสวยมากนะแล้วฉากอะไรแบบ ดูดีมากนะฮะ ต่อไปก็ดานนี่ เล่นตามที่เขาแนะนำเนาะ ตาม quest level 10แล้วนะตอนนี้เราเลเวล10ก็ นี่นะฮะ ให้ทำอะไรวะ โอเค เห็นของขวัญไหม ผมจะลุยให้ถึงอันนี้ให้ add friend เนาะ ก็ add เพื่อนนะนี่เนี่ยไป ผมไม่รู้ว่ามันจะแจกกาชาตอนไหนนะผมเห็นนี่ของขวัญ อ๋อจะไม่ได้นะ ก็เล่นไปจนถึงด่าน10นั่นแหละนะน่าจะมีอะไรให้นะ มันจะเป็น quest เป็น quest นะสอนเรานะฮะ อ่ะอันนี้ให้ summon summon แบบว่าแต้มของเพื่อนนะครับผมได้ตัวนี้มาเราก็ไม่ต้องเอานะฮะ เรามีทีมอยู่แล้วหรือว่ามันจะให้เราใส่5ตัววะ อ่ะสองจดหมายมาแล้วครับผมรับอะไรนะฮะของขวัญ โอ้โห 10K นะฮะ โคตรน้อยนะของขวัญ แจกน้อยนะพวกเกมแนวพวกเนี้ยนะฮะ นะครับผม ไปด่าน2-2ฮะ จบด่าน1-10ไม่เห็นมีอะไรให้เลย เนี่ย รับแล้วอุ้ยกดเร็วเกินไปนะไม่เห็นว่าได้อะไรนะฮะเดี๋ยวดูในซองจดหมายก่อน ไม่มีอะไรอีก โอ้ อยู่ไหนๆอันนี้ก็รับน้ำยาไปนะฮะนี่ อันนี้นะ กดไม่ได้ gameplay ประมาณนี้อีก9ชั่วโมงจะได้ตัวนี้มานะฮะ เอ้ยอีก9นาทีจะได้ตัวนี้มานะฮะผม เดี๋ยวของรางวัลอยู่ในกระเป๋านะฮะไม่รู้มันให้อะไรบ้างตั๋วหัว5ใบนะฮะไปเสี่ยงโชคกันก่อนนะฮะ เราก็ไปเสี่ยงโชคก่อนนะฮะ มาตรงนี้เลยนะฮะอ้าวนี่ไม่ใช่นะฮะ เปิดกระชาอยู่ตรงไหนเอ่ยนะฮะ เดี๋ยวรอดูก่อนมันให้ไปทำอะไรวะ อ๋อ chapter 2อ่ะลองสู้ chapter 2ก่อนนะฮะเดี๋ยวไปเปิดกระชากันแป๊บนึงให้ดู gameplay ไปให้หมดเลยอันนี้ก็ใส่ตัวอ๋อใส่5ตัวนะฮะ โชว์เขาให้นะฮะตอนนี้กด auto ได้ยัง auto ได้แล้วครับสบายแล้วตอนนี้ มันจะใช้ auto ulti เองเราไม่ต้องกด auto ดีกว่าใช้ ulti เองดีกว่าครับผมแล้วก็กดคูณ2ได้แล้วครับผมเนี่ย พอผ่านด่านหนึ่งจะกดคูณ2ได้นะฮะภาพสวยมากนะน่าเล่นมากนะฮะ ใครเป็นสาวกเกมวันพีซไม่ควรพลาดนะฮะต้องลองนะฮะใครเบื่อเกมใหม่ก็เอ้ย <laughs> ใครเบื่อเกมเก่าก็เอาเกมใหม่ไปเล่นนะฮะ อ่ะมันให้ชี้เอารับของรางวัลนะฮะตั๋วเพิ่ม กล่องดิ้นรับของเพิ่มไปนะฮะเลเวล12แล้ว ฟังก์ชัน โหมดก็จะมีทีเเรือ content boss นะฮะประมาณนี้ก็หาดูมีหลายฟังก์ชันมากนะฮะ ผมจะกลับไปหน้าหลักกลับยังไงวะเนี่ยนะฮะ นี่เปิดนี่ผับ ดูเอาว่าเรามีตั๋วไหนบ้างอันนี้มีตั๋วโอ้มี5ตั๋วนะฮะ เปิดทีละใบครับเผื่อได้นะฮะ ฉลามอาลองนะฮะ โอ้โห โอ้โหอย่างเกลือ โอ้โห โอ้โหนี่สาย attack โอ้ได้วันพีชโอ้โหอย่างเกลือนะฮะต้องเก็บ10ใบนะฮะ โอ้อย่างคือโอ้โหอย่างเค็มนะฮะ ระดับ S ล่ะ มีอยู่3ใบนะฮะ ขอสักตัวเถอะพ่อคุณไม่ได้นะฮะไม่ได้ โอ้ได้ระดับ A มา แย่เนาะ <laughs> แย่นะครับอย่างเกลือเลยผมนะฮะใครเกลือก็ reset เนาะเพราะมัน reset ได้แบบ ทำแบบ ID ได้เรื่อยๆนะฮะ แย่เลยเจอแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็น quest นะรับของนะต่างๆนานาเนาะ ไปลุยสักด่านนะผม เอาตัวละครใหม่ไปลุยสักหน่อยนะฮะ battle นะฮะ อันนี้ออกไปไอ้น้อง นี่ตัวนี้มาแทนนะฮะ combo เลยลุย นะเอาให้สุดนะ ไหนๆก็มาแล้วหลวงตัวมาแล้วก็เอาให้สุด มันทำอะไรได้บ้างบรูคไม่ใช่บรูคนี่หว่าใช่ไหม จำชื่อไม่ได้ครับผม นี่น้องอาร์มน่าจะชอบน้องอาร์มกำลังดูวันพีซอยู่น่าจะชอบนะฮะ เกมแนวสไตล์นี้น่าจะชอบ ก็ผ่านแล้วนะก็มาดู damage ก็ได้ว่า damage ใครแรงที่สุดนะตอนนี้ก็เป็น นี่ ของพระเอกหรือว่าวันพีซแล้วก็ไอตัวนี้อุซบ 1,900นะพอๆกันไล่กัน ตัวไหนแรงที่สุดแล้วก็ไปอัพเนาะไม่ยากนะฮะ นี่มันจะมีที่ให้อัพนะครับผม คริวนะฮะ แล้วก็ดูว่าเอ้ยอันนี้ก็มีนี่ว่าอันนี้สาย skill นะฮะนี่สาย skill ตัว A อันนี้ heal ได้ อันนี้ก็สาย ATK ATK 2ตัว Def 1ตัว ตัวซ้ำมาทำอะไรได้นะฮะนี่ครับอย่าลืมกด skill ตรงนี้ได้ด้วยนะฮะนี่ Active Skill ตรงนี้นะฮะ โอเค Break Touch นี่ฮะเอาน้ำยานะฮะอัพขั้น skill นะครับผม นี่ก็ต่อไปก็เป็นตัวนี้นะฮะ อัปเกรดนะมันใช้อะไรได้นะฮะ เอาน้ำยาขั้นได้นะผม เอ้ยอันนี้น่าใช้ดีว่ะ อูซบ อูซบนี่ได้ตัวซ้ำบวกได้นะ awake นี่ได้ตัวซ้ำบวกได้นะฮะนี่ ตัวซ้ำมีประโยชน์นะฮะเอามา awake ครับผมเป็น skill 2นะฮะ อย่างลูฟี่เนี่ยจะ awake ได้นะ เดี๋ยวดูก่อน ชอปเปอร์ซ้ำหรือเปล่านะฮะ ชอปเปอร์ซ้ำไหม อันนี้อัปเกรดได้ นี่ ชอปเปอร์ซ้ำอัพ skill ได้ครับผมนี่ นี่ฮะ อ้าวไม่ได้เลยวะ <laughs> เฮ้ยทำไมมันเขียนว่า awake ได้วะทำไมกดไม่มา ไม่มาละน้องอ๋อต้องกดถูกให้ได้นะฮะนี่ มาแล้วครับผม skill เพิ่มนะฮะ มีใครอีกไหมนะฮะ พระเอกนี่ว่าซ้ำนี่นะฮะ กดตัวนี้แล้วอัปเกรดก่อนก็ได้นะปื๊ด ปื๊ดเอาให้เก่งเลย อ๋อต้องใช้ลูฟี่นี่อีกนะฮะ อันนี้ได้นะหนึ่งตัว แล้วก็ต้องใช้ลูฟี่ร่างนี้อีกนะฮะ อ๋อตัวฟ้าตัวไหนก็ได้นะหนึ่งตัว โอเคนะ อ๋อสองตัวเลยเหรอ มา อ๋อต้องใช้อันนี้อีกอ๋อแล้วไม่มีว่ะ โอเคใน arena เนาะมันให้ไปหาใน arena ก็มาเล่นด่านนี้เลยนะครับผม ดูว่าเราจะผ่านด่านได้ไหม ผ่านได้อยู่แล้วครับสบายๆนะฮะ นี่ครับผม เอาใครออกไปก่อนดี เห็น skill ใครหรือยังยังนี่หว่าอันนี้ออกไปก่อนได้ไหม เอาอูซบออกไปก่อนแล้วกันเอาอันนี้เข้านะฮะ อันนี้ย้ายได้นะครับผมนี่ย้ายวางอย่างนี้ได้อันนี้ใส่ท่าไม่ตายได้3ท่านะครับผม ไปลุย สาวกวันพีชไม่ควรพลาดนะเกมนี้นะต้องจัดนะฮะ เร็วจัดเลยคูณ2แล้วเร็วจัดนะฮะ โอ้โหไม่เห็นท่าไม่ตายว่ะ ผ่านง่ายเกิน โอเคนะฮะ ด่านต่อไปก็เนี่ยพอเราผ่านปุ๊บเราก็เก็บของนะฮะ นี่ก็ทำตามที่เขาบอกนะจะได้ของรางวัลด้วยนะ ผมว่าคล้ายๆกับดราก้อนบอลที่ผมเคยแนะนำไปนะคล้ายๆ ภาพสวยเหมือนกัน โอ้โหอย่างเกลือ โอ้โห ไม่มีอะไรจะเกลือเข้านี้แล้ว ใบม่วงก็เปิดไม่ได้เลยครับ5ใบถ้าเปิดไม่ได้อะไรเลยก็รีนะฮะรีไอดีรีง่ายครับ เดี๋ยวทุกคนโหลดมาจะรู้ว่ามันไอดีรีง่ายมากนะฮะ อ้าวนะฮะมีอะไรอีกนะฮะ เกียร์ ก็ใส่แล้วนี่หว่านะฮะ <laughs> มันให้เรามาทำไมอ่ะไปนะฮะ แล้วจิ๊กซอว์มาเพิ่มนะฮะ ปุ๊บนี่มันเราก็เอ้ยเราทำแล้วเนี่ยมันเพิ่มมาแนะนำนี่หว่า นี่ อ๋อเรามันแถมของให้แล้วนี่ นี่เห็นไหมมันแถมอันนี้ให้แล้วนี่ก็เลย awake ได้นี่ร่าง awake นะครับผม ปล่อยหมัดได้แรงขึ้นนะฮะ โอเคมันสอนอยู่นะ ก็ค่อยๆเล่นเนาะเกมมันเพิ่งเปิดใหม่นะผมเนาะ ผมเห็นพอดีผมเห็นใน Android พอดีนะฮะก็เลยมาเอามาแนะนำนะ กับสาวก turn-based ทั้งหลายนะฮะ นี่ก็มาเล่นแบบแนวตั้งนะครับภาพสวยๆเจอกับบาร์กี้นะฮะเลเวล30ท้าไม่ตายครับผม ตูมนะฮะ ประมาณนี้เลยครับยังไงก็เพื่อนๆก็ดูผมเล่นแล้วถ้าอยากเล่นก็ไปโหลดได้เลยเนาะเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยใต้คลิป description เนาะ ใต้ stream นะเอ้ยใต้ <laughs> ข้างคลิปนะฮะ ยังไงก็อัดสดๆมีอะไรผิดพลาดขออภัยด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะยังไงก็ขอเล่นเกมให้สนุกนะถ้าอยากเล่นเกมอะไรมากๆก็ไปดูใน playlist ช่องผมได้ผมทำไว้ให้อยู่ใน playlist แนะนำเกมใหม่น่าเล่นเนี่ยก็ไปหาดูได้ก็ยังไงก็เจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ